สวัสดีครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมได้รอกมาหนึ่งตัวนะครับ เราจะมาแกะกล่องดูกันนะ ตัวนี้เป็นรอกสำหรับ งานตีเหยื่อเบา ผมจะเอามาตกปลากระพงนะครับ นี่เรามาดูกัน เป็นรอกของแบรนด์ชิมาโน่นะ แบรนด์ชิมาโน่ ตัวนี้เป็นคูราโดนะครับ bfs เอช จี รหัส เอช จี ก็คือรหัสที่เป็นรหัส รอบสูงนะครับ รอบสูง ต้องขออภัยนะครับ ผมใช้กล้องหน้าถ่ายนะ มันจะสลับซ้ายขวากันเลยนะ อันเนี้ย มันกล้องมันสลับนะ เปิดกล่องมาก็ไม่มีอะไรนะครับ มีแค่ตัวรอกนะ เฮ้ย แต่เรามาดูนี้กันก่อนดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดู อ่า เขาเรียกอะไรมันนะ เนี่ยเนี่ยคุณสมบัติที่มันให้มากันแล้วกัน เรียกง่ายๆผมก็เรียกไม่ถูก รอบแปด แปดจุดสองนะครับ ต่อหนึ่งรอบหมุนนะ น้ำ อ่า น้ำหนักเบรก สามจุดห้า กิโลเองนะ แต่ว่าเล่นกระพงได้ครับ ช่อนได้กระพงได้กระสูบได้นะ แต่ชะโดไม่ได้นะ มัน มันเป็นรอกที่ตัวเล็กนะครับ อันนี้ น้ำหนักรอกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมนะครับ ลูกปืน เจ็ดบวกหนึ่ง อันนี้น่าจะหมุนรอบหนึ่ง แปดสิบสอง อ่า แปดสิบสอง เขาเรียกอะไรนะ เซนติเมตรนะครับ เซนติเมตร ประมาณนี้ ไป ไปเร็วๆเลย นี่จะเป็นถุงรอก รอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ มีกล้องอยู่นี่ ผมก็คอยจะมองไม่ตรงกล้องนะครับ ตัวเล็กมากนะครับ ตัวประมาณ เท่ากันกับ เจ็ดสิบ นะ คูราโด เจ็ดสิบ นั่นแหละประมาณนี้นะครับ ตัวน้อยๆนะครับ รอบ แปดจุดสอง อ่า นี่หมุนเนียนๆเลยนะ ทำไมรอกตีเหยื่อเบาถึงสปูลตื้น เพราะว่ามันตีง่ายนะครับ นี่ เห็นไหม สปูล bfs แล้วก็ ระบบ เอฟ ที บี นะครับ ระบบ เอฟ ที บี ไม่ไม่ใหญ่นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ กำลังพอดี เพราะว่าผมใช้ อ่าพวกยกกระดี่นะครับ ยกกระดี่เคาะปลั๊ก ยกกาแลนนะครับ ลากกาแลน เวลาเคาะปลั๊กเราก็ใช้นิ้วเกี่ยอย่างเงี้ยครับ สับปักปักปัก ยกกระดี่เราก็ใช้รอบที่มันไว ผมชอบรอบไวๆครับ เราเคลียร์หน่อยเดียวก็คือว่าเหยื่อมันยกเลย สายมันตึงยกเหยื่อได้ไวเลยนะครับ แต่ส่วนมากนะครับ มันก็ รอบสูงๆก็จะขึ้นมือไวนะ ขึ้นมือไว แต่ตัวนี้มี อ่าเขาเรียกคลิกเสียงนะ อแดกซาวอะไรนี่แหละ ผมก็เรียกไม่เป็นหรอก แต่มีคลิกเสียงปลาลากมาจากโรงงานเลยนะ ไม่ใช่เอามาใส่เองนะครับ มาจากโรงงานเลยนะตัวนี้นะ ฟังเสียงนะ อ่า ได้อรรถรสในการลากปลาด้วยนะ เวลาปลาดึงก็มันเลย เยื่อมัน เสียงลอกมันเลยทีนี้ เดี๋ยวติดตามในคลิปเอา <coughs> ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็มีน้ำมัน เออเออนี่นี่นี่ น้ำมันสำหรับตีเหยื่อเบานะ ใส่ลูกปืนเหยื่อเบานะ สำหรับลอกตีเหยื่อเบาโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย น้ำมันสีเนี่ย เดี๋ยวผมมาเปิดฝาให้ดูดีกว่า ผมก็ลุ้นนะ แบบชอบมากเลย เพิ่งเคยได้ซื้อมาใช้นะ เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกเลยนี่ มันเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง อ่า เป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นหน่วงแม่เหล็กนะ หน่วงแม่เหล็ก แบบไม่ไม่เคยเห็นเลยนะ แปลกดีไหม นี่สปูลไม่มีลูกปืนนะ นี่ ตรงนี้ไม่มีลูกปืนเลยนะ เป็นแกนเข้าไปแบบนี้นะครับเนี่ย เห็นไหม นี่เลย อ่า โอเคครับ โอเคเลย เดี๋ยว ผมทำคลิปเทสให้ดูนะ สำหรับคนที่ชอบตกปลากระพงนะ กระสูบอะไรประมาณนี้ ใช้ กับเหยื่อเบาๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูด้วยว่า เหยื่อกี่กรัมจะตีได้นะ เขาเคลมมาว่าสองกรัมขึ้นไปตีได้ เดี๋ยวลองกัน เดี๋ยวไปลองกันครับตัวนี้ อ่า โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับ โอ้โห แต่น้ำมันนี่เยิ้มเลย ใส่จระบีน้ำมันมาเยิ้มหมด เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปแค่รีวิวเฉยๆ เพิ่งซื้อมาใหม่ครับ ก็จะลองดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเต็มนะว่าตียังไง กี่กรัมได้ ตีสายใส่สายเบอร์อะไรนะ จะได้กี่ร้อยเมตรนะ เพราะว่าสปูลมันตื้นมาก แต่ผมซื้อสายมาแล้ว เป็นสายญี่ปุ่นนะครับ เบอร์ ศูนย์จุดแปด เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะใส่ได้ถึงร้อยเมตรไหม โอเคครับผม ขอบคุณครับ ไปติดตามคลิปเต็มนะ ว่าจะตีเป็นไง ว่าจะทนไหมอะไรไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปลองก่อนเนาะ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีครับ